ยิงผบก่อนนะครับ
ไม่ไอคิวไอคิว
เออพี่ก็ว่าอยู่มันพูด
ผม
นี่ยังไม่ทันอะไรพี่เห็นมันจะพูดอะไรกัน
เขาไม่ฟังหัวหน้ากันเลย
อันนี้ได้เบิกกล่องนะไหมเนี่ยกลัวไม่ได้เบิกกล่องนะเกาะสำคัญนะ
รีรับทราบ
วันพร้อม
รีครับ
มาหย่าร้างใช่ไหมครับ
ถอยถอยระวังระวังระวังเดี๋ยวพี่เข้าก่อน
มี ซับเบกนะ อยู่ด้านซ้ายนะครับ
เดี๋ยววันเข้าก่อนเดี๋ยววันเข้าก่อนทางซ้ายชิดเลยไหม
เพราะว่าเอาเลยไหมเพราะว่ามันมีผู้ต้องหาอยู่ให้ผมดูไหมผมดูหน้าแนวไหม
โอเค ดูหน้าแนวเปิดหน้าแนวเปิดหน้าแนว
ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าคาดว่าผู้ต้องหาอยู่ตรงซอกตรงตู้ครับ
โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะ3 2 1เทคโคผมจะครั้งแล้ว
พี่ไปดิ
โอเค ชั้น3เคลียร์
พี่กับผมไหมพี่อันตรายมากตรงนั้นอะไม่ได้นะ
ตรงนั้นไม่ต้องไปแล้วตรงนั้นไม่ต้องไปมีซ้ายเหรอครับมีซ้ายไหม
ใช่ซ้ายซ้ายซ้ายมีสองตัวคือผู้หญิง
ผมโดนยิงว่ะ
ผมดักตรงประตูไว้นะ
ตรงกลางเดี๋ยวผมเล่นกลางให้เดี๋ยวสองคนนั้นระวังซ้ายกับขวา กลางไอ้กิเว่น